เอาอย่างคดี บางคดีในขณะนี้นะครับ ศาลท่านไม่ให้ประกันครับเพราะท่านอ้างเหตุอะไรไหม
อืม
บอกพฤติการของคดีเป็นคดีมีโทษสูง
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าปล่อยไปเกรงว่าจะทำผิดซ้
ค่ะ
ค่ะ
ำผมถามว่ามาตรายี่สิบเก้าวรรคสองเนี่ยเหตุไม่ให้ปล่อยตัวมีเหตุเดียวคือเหตุอะไร หลบหนี
หลบหนี
หลบหนี ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้อ้างได้เหรอ
พฤติการมีโทษสูงเนี่ยผมถามว่าตำรวจก็ตั้งข้อหาโทษสูงอยู่แล้วโทษสูงไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจะมีเหตุทำผิดซ้ำ ทำผิดซ้ำหรือไม่ก็เป็นเรื่องของตำรวจ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผิดอีกก็จับมาใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของศาล ศาลต้องทำตามรัฐธรรมนูญแล้วทีนี้
อืม
ผมพูดต่ออย่างนี้นะครับ ว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ด
อืม
ใช้คำนี้นะครับ ผู้ต้องหาหรือจำเลยทุกคนพึงได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว
อืม
ปล่อยชั่วคราวคือคำว่าประกันตัวนี่แหละนะครับ แต่ ง่ายๆคือเป็นสิทธิทุกคนครับแล้วเหตุในการจะไม่ปล่อยชั่วคราวเป็นเหตุยกเว้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่มาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
มีห้าเหตุครับ ต้องเข้าเหตุดึงเหตุใดนะครับถึงจะไม่ปล่อยชั่วคราว
ค่ะ
ค่ะ
คือไม่ประกันตัวได้หนึ่ง นะครับจะหลบหนี
ค่ะ
อ่าอันนี้ตรงเลย
อืม ค่ะ
นะครับสอง นะครับเอ่อ จะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
อืมยุ่งยังไงคะหมาย
อืม
เช่นไปขู่พยาน
ถึงว่าไปไปขู่อาไป
ทำลาย
ไปทำลายหลักฐาน
ขู่ ค่ะอืม
นะครับ สามนะครับเอ่อ หลักประกันเออจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น
ค่ะ
อืม
ก่อเหตุอันตรายประการอื่นนะไม่ใช่ประการเดิมนะต้องประการอื่น
ค่ะ
สี่นะครับหลักประกันหรือนายประกันไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
ห้าการปล่อยชั่วคราวไปจะกระทบต่อกระบวนการสอบสวนและกระบวนการยุติธรรมอะไรก็แล้วแต่มีห้าเหตุ
อืม
อืม
เหตุที่เขาสั่งไม่ปล่อยเนี่ยนะครับเป็นเหตุที่ไม่อยู่หนึ่งในห้าเลย
อืม
ค่ะ
โทษสูง ทำผิดซ้ำ
อืม
ค่ะ
ไม่อยู่ในห้าข้อนี้เลยแล้วไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญด้วย
อืม
รัฐธรรมนูญมีเหตุเดียวด้วยซ้ำไปคือ
ค่ะ
ห้ามหลบหนีเหตุอื่นเนี่ยยังไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญยังมีปัญหาเลยว่าการว่าพรบวิธีพิจารณาโทษที
ค่ะ อืม
อืม
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ค่ะ
มาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ในเมื่อรัฐธรรมนูญมีเหตุเดียวที่จะไม่ปล่อย
ค่ะ
คือหลบหนีใช่ไหม
ค่ะ
นี่ปรากฏว่ามีอีกสี่เหตุมาแล้วปรากฏว่าถึงตอนปฏิบัติเนี่ยฝ่ายตุลาการเราก็ไม่ เขียนเหตุผล ตามห้าเหตุนี้
ค่ะ
ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วหนักกว่านั้นนะครับ มาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งวรรคสองเขาเขียนว่างี้นะครับ ก็บอกว่า เนื่องจากคือคือการไม่ปล่อยเป็นเรื่องยกเว้นใช่ไหมก็ต้องเขียนเป็นเหตุ
ค่ะ
ต้องทำเป็นหนังสือครับ
อืม
แจ้งผู้ต้องหาหรือจำเลย
ค่ะ
ค่ะ
โดยเร็วทำเป็นหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ในทางปฏิบัติท่านทำไงรู้ไหมครับ
ค่ะ
ท่านเขียนเป็นลายมือมาเช่นคุณเอ๋เนี่ยทนายความเขียนคำร้องมาขอปล่อยชั่วคราว
อืม
ผมก็บอกว่าไม่ปล่อยด้วยเหตุอะไร
ค่ะ
อา
เขียนเป็นลายมือ
ไม่มีกระบวนการ
ไม่มีหนังสือ
ค่ะ
อืม
อันนี้
ซึ่ง
ก็เห็นเห็นอยู่ว่า
อันนี้ก็ไม่
ผมถามคือประเด็นคืออย่างนี้ฮะหนึ่ง
<laughs> อึ้งค่ะ
ตุลาการเนี่ย จะต้องมีหลักยังไงในการตัดสิน แล้วใครเป็นคนเลือกตุลาการ และศาลถ้าตุลาการไม่ทำตามกฎหมายซะเองเนี่ยจะควบคุมฝ่ายตุลาการยังไง